สวัสดีค่ะ เจอกันกับจัสมินนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้กำลังทำการตัดเล็บให้จัสมินนะคะ ด้านนี้ตัดเสร็จไปแล้วนะคะ เหลือด้านนี้นะคะ ก็เด็กเกิดใหม่จะเล็บยาวมากนะคะ เดี๋ยวมาข่วนหน้า ตั้งแต่กลับมายังไม่ได้ตัดให้เลย ยังไม่ได้ซื้อกรรไกรตัดเล็บของเด็กมาเลยค่ะ ก็เลยใช้ของผู้ใหญ่ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรอได้ออกไปข้างนอก เดี๋ยวจะซื้อมาค่ะ ต้องค่อยๆตัดนะคะ เพราะเล็บเขาเล็กมาก เนี่ย เสร็จแล้วค่ะลูก เอาแกะ นี่นะคะ กินนมเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นะคะ ก่อนที่จะนอนหลับก็เลยจับมาถ่ายวิดีโอกัน ดูแก้มน้องสิคะ แก้มใครเนาะ เสียงเหมือนหุ่นยนต์เลย <laughs> ดู ยิ้มหน่อย เดี๋ยวมามานวดแก้มให้ อย่าเพิ่งนอนนะคะ แก้มหน้าอีก แก้ม ดูหน้าตัวเอง ดูหน้าตัวเอง ลูกขา ดูหน้าตัวเองค่ะ เห็นไหมคะ แน่ หนูชื่อจัสมินค่ะ เฮ้ย จมูกน้อง เริ่มมีจมูกไหม จมูกโด่งไหมคะ คุณจัสมินคะ <laughs> ว่าคอยังไม่แข็งนะคะ อย่าชูนิ้วกลาง อย่าทำนิ้วกลางค่ะลูก ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยนะ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยนะ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยนะ จัสมินยิ้มให้แฟนคลับหน่อยเร็ว ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยนะคะ เอ๊ะ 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 หนูขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทุกคนติดตามหนูและดูคลิปของหนู ใช่ไหมคะจัสมิน เฮ้ย แก้มนิ่มๆ ยิ้มหน่อยนะคะ ยิ้มหน่อยนะคะ เกาอะไรหมามา อุ๊ย เห็นหน้าตัวเองไหม มองเห็นหน้าตัวเองไหม เดี๋ยว คอ เอา หนูเลี้ยงง่ายนะคะ หนูกินแล้วก็นอน แล้วก็ถ่าย แล้วหนูก็หลับ ใช่ไหมคะ หนูจัสมิน <laughs> ไม่ยิ้มเลยล่ะคะลูกวันนี้ โอ้ เนี่ยหนูไม่มีดั้งค่ะ <laughs> หนูไม่มีดั้งค่ะ หนูง่วงนอนไหมคะลูก หมี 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 <laughs> น่ารักจริงๆเลย น้องจัสมิน เห่อลูกตัวเองนะคะ เห่อมากๆ มองอะไรคะลูก มองกล้อง มองกล้อง มองกล้องทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ มองกล้องทางนี้ มองกล้อง วันนี้จะให้หวยไหม หวยจะออกอะไร จัสมิน มองกล้องลูก มองกล้อง มองกล้อง ถอนหายใจเลยอะ วาย คอหนูยังไม่แข็ง วันนี้หนูถ่ายไปประมาณเกือบ 15 ครั้งได้มั้งเนี่ยฮะ กินแล้วก็ถ่าย กินแล้วก็ถ่าย เป็นเรื่องปกติของเด็กเกิดใหม่นะคะ หนูไม่ดื้อหม่าม้าเลยเนาะ เกิดได้1อาทิตย์ครบแล้ว ไม่ดื้อหม่าม้าเลย เก่งมากเลยอ่ะ น้องจัสมินเนี่ย เก่งที่สุดเลย ทำไมหนูมีเหนียงเยอะ อุ้ย ทำไมหนูมีเหนียงเยอะคะ ไปเอาเหนียงที่ไหนมาคะเนี่ยลูก กะคะ เนี่ย ทำไมหนูมีเหนียงเยอะคะ เด็กเกิดใหม่ก็แบบนี้นะคะ กำลังอ้อแออ้อแอ น่ารักนะคะช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่น่ารักมาก ก็ยังไงวันนี้จัสมินลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจัสมินจะไปนอนแล้วค่ะ เมื่อกี้จัสมินตื่นมาแล้วก็กินนมแล้วก็ถ่าย แล้วก็ตัดเล็บไป เริ่มง่วงแล้วค่ะ หิวอีกไหมลูก หิวอีกไหม อ้าปาก สวัสดีค่ะ พูดได้ไหม สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจัสมินลาไปก่อนนะคะ บายบายค่ะทุกๆคน ช่วงนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาขอโทษลูก หนูหนักจังเลยเนี่ย ลาไปก่อนนะคะ ดูหน้าไม่ยิ้มเลย บายบายค่ะ บายบายค่ะ เห็นหน้าตัวเองใช่ไหม บายบายนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ